สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาบุกครัวคุณโจ้แล้วครับ มีเมนูมาแล้วครับผม
ครับ มาเมนูเก่าเมนูเดิมที่ขาดไม่ได้ครับผมหาแล้วต้องกินเออ
ครัวยังวะ
ครัวหนูครับผมครัวหนูที่ว่านั่นที่หาได้กัน
ครัวหนูนะ
อันนี้ก็ต้มหน่อไม้
เพราะว่าล็อตล็อตนี่ไอ้หนูนะซี่ตัวเนาะหนูบ้านไหนได้หมัก หนูที่ไหนเหรอ
หลายตัวเติบหลายหม่องไหมมันเดี๋ยว
อ่ะ
ผ่านน้ำมันแล้วครับนะ
ร้อยเอ็ดหรือสารคามอ่ะ
ละเอียดละเอียด
เออร้อยเอ็ดเนี่ย
มัน
ได้มาหลายหมองหลายจำมาได้
มันกินนะเดี๋ยวต้องหัวนี่แมว
ละเอียดละเอียด
ห้าตัวห้าเตี้ยมอืม
ครับผม
โอ้ มีแต่ตัวงามพี่น้อง ตอนแรกว่าที่เฮ็ดเมนูอย่างอีกก็ อีกเมนูนึงอะ
ตำน้ำพริกกะปิแต่พริกสดไม่มี
ว่าอีเฮ็ด
หาพริกสดมาได้
ว่าที่เฮ็ดไอ้ตำน้ำพริกกะปิว่าซั่นต้มหน่อไม้
พริกสดบ่มี
ต้มอย่างอย่างดี
เน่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 
พริกสดพริกสดบ่มี
ก็เลยได้มา
ว่าที่ย่างไปซื้อในนั่น เพิ่นบอก
บ้าจริงกว่ารู้แล้วกู
เพิ่นบอกอยู่ตลาดพูนย่างไปประมาณโลกว่าซั่นโลกว่ากับไปกลับกับสามโลพอดี
หามา
จักไปฮอดจักเปิดจักร้านเปิดบ่เปิด
ต้มยังไงต้มยังต้มยังไง
จมว่าไปหาบ่ได้หนูเกี้ยนะให้ไปหาเฮ็ดหยังย่างไปหากวนหนูก็เสียน่ะแทนที่สิได้หลายก็เด่น
อะไรนั่งมา
มีใครหัวหน้าวะ
รู้ว่าเจ้าของชีโรคอยู่จะมาใกล้หลายแมวก่อนที่พาหมูป่วยอันนี้
ฮะฮะ
ไปนี่ชีโรค
จ้า
ไอ้คอกๆแคกๆอยู่เว้ยจักหยังเว้ย
ไปไหนกันมาไปไหนกันมา
เจ้า
เจ้าไปไหนกันมา
อ๋อปั้นในรถเหรอครับ
โห
อาบน้ำแล้วก็
เจ้าว่าดีเลยหมาหมาที่ได้กลับบ้านแล้ว
อีหยัง
ผมไม่ได้รับ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดกัน
เอา เหตุงานไม่ได้เหตุงานไม่ค่อยได้เราอยู่ตรงกระบ้าน
ผู้ใด
หมา
มาหา
เงียบเงียบเงียบ
มึงเจ้าจะผ่านเจ้าจะผ่านเนาะ
อีก็มึงเดียวดัก
อื ม
ไปกีฬาออกด้วย
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องล้าดอก ไออนุมัติแล้ว มึงไปได้เลย ไปได้เลย
มีได้ออกเอง
เบิ่งแล้วบ่หมันเดี๋ยวบ่ต้องไปขอผู้ใดดอกเดี๋ยวไออนุมัติเองเลย
โอ้ไม่ไหว
บ่หมัน
โอ้ระดับ
ถือผมถือข้อหายัง
แนวหนาวนี้ของ
หาตัวหมา
บ่ผมถือข้อหายังมาเตี่ย
ประดับเลย
ไปเดินกวน
คือได้ไล่ผมบอก
ไปเดินกวนไปเดินกวนกลับ
เออ
หนูไม่เข้ากลับสักเทีย
เออ ไปงานไปย่างกวนกลับ เออ
ข้อหาพวกเราเดือดพวกน้ำร้อน
อืมบ่หมันบ่พอพาหมูบ่หมันอีก
อืม
เออ เนี่ย ข้อหามันแค่นี้แหละ
ไปเดินกวนกลับข้อหาเดินกวนกลับ
เออผมแม่นทั้งสี่เนี่ย
หามึงเราเดือด
ผมแม่นทั้งสี่เนี่ย
ย้อน
อ่า
เรื่องมาหาไปเที่ยวเนาะกี่ที่ผ่านเนาะ
อืม
ผ่านเต็มแล้วของ
ปลาร้า
อืม
มาเศร้าเนี่ยไปตรวจไปตรวจตะเต็มเสือเราตะเต็ม
ยอมรับสารภาพแล้ว ออกเองบ่ต้องให้ไล่
บอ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 
อ่าคนบ่หมานน่ะ
เรา เจ้าเอาน้ำมันหอยวะน้ำมัน
คนบ่หมานน่ะ
ผมต้องเอาล่อเงินกันอยู่ล่อเงินปลดอยู่
ไอ้หมักหมูอะ
เงินบำนาญจิ
รอ
รอบำนาญจิ
รอรอเงินปลดอยู่
ฮะมึงเฮ็ดงานบัดนี้รอเอาเงินบำนาญมึงติ
เออปีหนึ่งแล้วก็ได้อยู่ได้สามสองซองก็ดิซองสองซองก็ดิ
ซองขาวอ่ะ
สองมาป้าจิ
โอ้ตายแล้ว
ซองขาวเชิญคุณ
ใบพันงานพร้อมเลย
อืมโอ้ยบ่ได้ให้พักยากดอกไปรถ
ใบพันใบพัน
เออเตี่ยมึงก็ต้องห่วงไอ้เพราะไอ้อยู่ได้ มึงก็ต้องห่วงโอ้ยหนีไปตายอยู่นี่ละมวนยี่ตายหรือมีไปอยู่ไอ้นั่นเตี่ยมีโอนต้นโอนต้น
โอ้โห
โอนต้นลุงลำเพลินลำเพลินด้วยกันสายเดียวกันเลย ไปวะเอาหน้าคุณคุณไอ้นี่มายังเนี่ย
เขาฟามาไอ้หน่วยมาเขาฟามา
ป้ารถบัสจอด รถไฟจอดไกลไปไหนก็มา
มากินหอดคันนี้เขา
โอ้ขอหนูขอหนูอะทางไอ้ถังมาท่านเอาถ้วยโฟมตักไป
อืม
ปันกันไป แก้มแก้มเนี่ยอย่าเอาไปกินกับเขาวได้อกับแก้มจากไอเบียปลาไก่ไอ้หม้อน้ำ
เนี่ยหาไปกินกับเขาเผื่อลูกพี่มาหาไปเยี่ยม
เอาถ้วยแกไปก็ได้ดอกตรงข้าวแกถ้วยมา
เฮ้ย ชุดนี้บ่มีเลย
บ่มี
บ่มีบ่มีเลย
มีมีมี
ผ่าน
จำได้อยู่
ผ่านไปเลยมึงอะ
ไม่มี
จำได้อยู่มีมือเตือนมือ
ว่าว่า บ่มีผลเลย
มือมืออยู่หลังโรงเรียนนั่นน่ะ
กุญแจอยู่ถึงรถได้ปะเออ
มืออยู่หลังโรงเรียนน่ะ
ถึงบ่อปะ
ประกาศขอกับ
มือได้สองตัวแรก
มันเบิดไปจะโดนแล้วมึงก็ได้
บอแม่สองตัวแรกอยู่โรงเรียน
โอ้ ปาดหมูเขาหามายี่สิบสามสิบตัวเจ้าของหาได้สองตัวกินมาแล้วอยากเทียดอะ
กินกินตลอดปี กินตลอดฤดู
เออกิน
กินตลอดฤดู
มึงได้สองตัวกินเบิดฤดูกาลเนี่ยนะตินเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้บักกากไปหามานี่
รถลำโพง
ว่วงหาหลังเลยว่วงหาหลังครับครับหา
แหละเครดิต เฮ้ย มึง
รู้แล้วเจ้าได้กินเพราะอะไร
ร้อยหลังเลยโอ้โห
มึงไปเอาตินเนี่ยมึงได้กินย้อนตีนเป็ดนี่แหละชี้ตัวอีกแล้วมึงไง
เอาอีกแล้วนะ
เออ มือโรงเรียนกับตีนเป็ดที่ตัว
เดินมาเองเลย ข้างรถไอ้กัสฝั่งโน้นหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าข้างรถที่เจ้าจอดเลย
เออ มันรู้อยู่มันรู้เบิดละ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วไปอีกัน
บ่มีมึงมีมีไผ
จะบ่ไว้หนีเหรอ
บ่แมน
คือบ่ไว้หนีผมผมงงไปดิ
น้ำหนักมันจะเกิน
มือหวานมึงก็เอามามือ
บ่
มือหวานมือก้อนมึงก็เอาไปอีกเด้
ไปจังก็ ก็เอาไปไว้หัน
เอาปกติเขาก็จอดอยู่น้ำกันเบิดต้องบ้า
โอ้โห
รถคันนี้น้ำหนักมันเกินน่ะ
บ่เกินดอกตีเป็ดบ่พอยี่สิบโลดอก
อื้อ
เนี่ยเอาเอาลง เอาลงเนี่ย
บ่มีประโยชน์เตี่ย
มันมีประโยชน์บาวี
บ้าเตี่ย
เขาเรียกว่าบาวีบาวี
อ่ะมึงเอาหัวไปใกล้เท่าล่ะ <laughs> มึงว่าไอ้
บาวี
เอาเนี่ยพูดทุกคนรักจิมอ่ะ
เอาให้มันกินเนี่ยเดี๋ยวมันบ่ไปเอาตีนเป็ดให้
เออ ยังไม่ใส่ใบกะเพราเลย มันไม่มีเครื่องอะไรเลยแซ่บป่ะยังไงเอาผัดกะเพราด้วย
เอาตักให้มันตำนี่แหละแยกออกไปก่อน แล้วเขาจะปรุงเครื่องมาให้ มันว่าแซ่บแล้วเด้
เดี๋ยวแล้ว
ได้กินไปกัน
เดี๋ยวตีเปลี่ยนกันไม่ได้กินก่อนหนูนะ
เอียงน่ะป้าเดี๋ยวนี้มึงหากินแนวจังซี่เตี่ยเออ
กันชนหน้าจะไปหมดเลยหมดจากกันชนหน้าจะหายไปไหนหมด
เอา เออ
มันก็เปลี่ยนเขียวแล้ว อะไรนะไอ้อันนั้นเอ็มร้อยเอ็มร้อยเด็กน้อยแม่นเด้อ
โอ้ เปลี่ยนมันเปลี่ยนขวดมาตัวเนี่ยเพื่อล่ะ โอ้ย
เอาเป็นเราพี่เอาน้ำขนาดนี้เนาะเอาจอนี้เนาะ
อ่ามึง เอาทำนี่ละ
ใบกะเพราก็เอา
โอ้เสียดายเสียดายบักเคียกับอันนั้นนั่นเนาะบ่มีเนาะเคียบักแข้ง
เอากะเพราหอมกะเพราปาก
ไปได้ตีนได้ตีนเป็ดมาจังได้นั่นไปนั่นไปมึงไงกะเพรากับเหี่ยวหมดแล้วครับ โอ้ย
ไว้ผัดตั้งแต่เมื่อวานนี่มันดึกไหมครับ
คือคนเนี่ยนะ
ได้ลงจากเวทีดึก
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับครัวคุณโจอ้าว
เครื่องไม่ครบ
แซ่บคือเก่าแหละคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันอร่อยในตัวของมันอยู่แล้ว